มันรอยิงนะมันรอยิงหน้าประตูนะ
มันเซตมันมันเซตระเบิดมันเซตระเบิด
เซตระเบิดมันวางระเบิด
จะระเบิดแล้วนะ
เปิดนะพี่ระเบิดนะ
รอรอรอ
ไม่บัฟตำรวจนะ
พี่โดนยิงพี่โดนยิง
ต้องเอาตำรวจให้ได้นะ
ด้วยล้อม
ถ้าไม่งั้น
วิ่งออกข้างหลังด้วย
ระเบิด
มีดเยอะๆนะพวกเราเยอะ
มาแล้วนะ
ตกตกตก
ซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิซ้ำซ้ำให้ขวานให้ขวานซ้ำ
มึงคุยตรงนู้นได้ป่ะ
แทงทองต้องมาข้างในแทงทองเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในมึงอ่ะ
ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
พี่คุยคุยกันนอกวอได้ไหมอ่ะ
ระเบิดสองประตูนะ
เดี๋ยวแล้วพี่เดี๋ยวแล้ว
คุยกันนอกวอพี่
เฮ้ยหน่อยเหี้ยเฮ้ย
พี่เล่นไปพี่เล่นไปเลย
คุยกันใจเย็น
ไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปใครออกไปอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยนี่นะเล่นเลยนะ
ล้อมมันล้อมมันต้อง
เอาเพื่อนออกไปลอกไปเลย
ให้อยู่กดให้อยู่
ไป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 
ไปออกไปเลยออกไปเลย
ไปไป
ออกไป
ไปไปไปออก
ออกกดให้อยู่ออกไป
ออก
อย่าไปเล่นตัวยืนอย่าไปเล่นตัวยืนตัวยืนให้ขวาเล่น
ตัวยืนก่อนตัวยืนก่อน
สนายยิงบนเขาสนายยิงบนเขาพี่
ไอ้ปล่อยปล่อย
ได้เดี๋ยวไปเล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง
โอเคลุงโอเคโอเค
ใครมีกล่องซ่อมบ้านซ่อมบ้านได้ไหมขอร้องหนึ่งคน
ลุงเบิร์ดเอาลุงเบิร์ดเอาลุงเบิร์ดเอา
มีมีมีเดี๋ยวพี่ซ่อมเอง
โอเคพี่โอเค
โดนนะตอนรอชาร์จบนเขาเลย
โดนยิงนะโดนยิงโดนยิงหน้าบ้านหน้าบ้านหมอหมอหน้าบ้านอ่ะ
ไม่ต้องลงไปเล่นข้างบ้านขึ้นมาขึ้นมา
มีใครจับเวลาไว้ไหมอ่ะตบมันเออ
เดี๋ยวช่วยยาก
ใครตายเด้งพี่ใครตายเด้ง
พี่ตามได้ป่ะพี่ตามตายพี่ตามตายพี่ตามตายช่วยพี่ตามที
เด้งทีพี่เด้งทีเด้งที
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายหมวกดำไม่ตาย
ล้มนะล้มล้มล้ม
ไม่ตายไม่ตาย
ไปเลยไปเลยไปเลย
กดล่วงเอาดิเอาให้แม่ง
นะพี่ซ่อม
เอาแม่งดิตำรวจล่วง
กันหน่อย
ขวานตรงนี้ไหนพี่ขวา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 ที่ไหนอ่ะมาเชียร์ตั้งหน่อยพี่มาเชียร์มาเชียร์
ไปเลย
พี่ผมยิงให้ผมยิงให้พี่พี่ผมยิงให้พี่ซ่อมไปเลย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ถ้าพวกมึงไฟชนะเท่ากับนี่นะสบายเว้ย
พี่เวส
เออร้อย
ตอนเราย่างส่งไปแล้วนะ
อย่าลืมนะอย่าปั๊บนะอย่าปั๊บ
เดี๋ยวเล่นเอง
เอาเอาตัว
ไปไปไป
ยังไม่ต้องเอาตรงถนนเอาเอาบนเขตบ้านก่อน
ใครใครยืนอยู่เนี่ย
ใครยืนบนเขตบ้านเอาให้หมด
คนนี้ให้หน่อยครับตรงถนน
เกมมันนะ
ยิงยิงลงยิงลงรถให้หน่อยพี่ยิงลงรถให้หน่อย
มีในรถคนนึงอ่ะ
เบียนเบนยิงลงรถให้หน่อยเนี่ยบนรถ
กักศพตำรวจได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่ได้ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม
ห้ามกักตำรวจห้ามบักตำรวจ
ทำไปพี่ทำไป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 
ตำรวจหลุดนะโดนยิงล่วงอ่ะ
ถ้าถ้าเขาจะยืนพี่ปล่อยนะพี่เบน
ขวาผ่านมาลงมาตรงนี้ไหนนะครับพี่
ไปไหนแล้วตำรวจหลุดเก็บไปด้วยนะ
เก็บไว้ด้วยนะรถตำรวจหลุดเก็บไว้ด้วย
ถ้ารถตำรวจ
ขวาขวา
ตำรวจหลุดเก็บเก็บเก็บไว้ในบ้านเลยบ้านซ่อมแล้วบ้านซ่อมแล้ว
เช็ครถตำรวจหน่อยใครไม่ทำอะไรเช็ครถตำรวจเฮ้ยใครไม่ทำอะไรเช็ครถตำรวจเลยหน่วยงาน
มาช่วยข้างบนหน่อยดิข้างบนหน่อยอะตอมโดน
ลุงโดนข้างบนลุงโดนเฮ้ย
ไปกำลังไป
เขาเหรอบนเขาเหรอ
บนเขาอะ
ไปเดี๋ยวไป
เดินมาเยอะเร็ว
ว่าปืนขี่รถครบเพื่อนเลยนะปืนอ่ะถ้าเป็นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นมาครับ
เป็นคอยยิงกดไว้ก็ได้พี่เดี๋ยวให้ให้ไม้ซ้ำไปก่อนก็ได้
อยู่ข้างบนรีบมารีบมาข้างบนหน่อย
ขึ้นบนหน่อยขึ้นบนหน่อยลง
ใครมีรถเบิกรถมาพี่
เราเดินขึ้นเขากันเต็ม
ขึ้นมารีบขึ้นมายิงครบอยู่
ตอมกดให้หน่อยกดให้หน่อยตอม
กดให้อยู่พี่กดให้อยู่ลุก
ตำรวจเข้าเรื่อยๆนะตำรวจเข้ามาเพิ่มอีกคนนึงนะ
คอยดูไว้ก็ได้
ไว้กันไว้ด้วยกันไว้ด้วยกันข้างล่างไว้ด้วยครบศพตำรวจข้างล่างไว้
โทษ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 
ปล่อยขวาน
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เธอมันโดนอุ้มได้ยังไง
ข้างในหลุดข้างในหลุดข้างในหลุด
อะไรแก๊งเราโดนอุ้มเหรอ
โดนโดนจับได้ไงเนี่ยอาเธอร์
เกมไง
โดนโดนมือโดน
เป็นเกมมันเกม
หนูรอรับเลยคนโดนจับอ่ะหนูรอรับเลย
อย่าเพิ่งตั้งคำถามเล่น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 ไปก่อนเล่นไปก่อน
ลงไปข้างล่างหน่อยกลับลงไปข้างล่างหน่อยกลับลงไปข้างล่างหน่อย
ห่างห่าง
กลับลงไปข้างล่างหน่อยตรงนี้ตรงนี้ปล่อยขวางกับปืนเลยข้างบนอ่ะ
รอไปเพิ่มอีก
ข้างล่างที่เหลือกลับลงไปข้างล่าง
กำลังจะมาเพิ่มนะ
เข้าศพตำรวจไว้ไม่ได้หรอ
ได้เฝ้าได้
เฝ้าได้ครับเฝ้าได้
จบมันเฝ้าได้เนี่ย
ซ่อมรถได้ซ่อมได้ซ่อมนะรถอ่ะ
ไม่บ๊อบตำรวจกันนะไม่บ๊อบตำรวจนะ
ใครที่แบบว่าอุ้มอยู่อ่ะมา reset ที่ตำที่ที่บ้านเราได้นะมาซ่อมรถอ่ะที่บ้านได้นะ
ได้ไหมพี่หมอขโมยได้ไหมอ่ะ
ได้บางคัน
หมอมา
หมอหมอมาอีกตัวนึงหมอมาอีกตัวนึงข้างบนข้างบนเอาหน่อย
ข้างบน
ให้ลุงให้ลุง
ข้างบนเอาเลย
ประกาศกันด้วยนะเว้ย
เอาขึ้นที่จุดปูนเลย
ผมตกรถวะ
ตรงไหน
รถอยู่ไหนไกล
อุโมงค์อุโมงค์
ตลอเนี่ยพี่เอาหน่อยตายตาย
มาช่วยเพื่อนหน่อย
กูยิงตกแล้วกูยิงตกแล้วตำรวจอ่ะ
มาช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อยตรงอุโมงค์มาเร็วมาเร็วแก๊งเราอะเร็ว
อุโมงค์ไหนวะ
กำลังเออเควีอุโมงค์ค่ายทหารใช่ปะกำลังไป
อุโมงค์ข้างบ้านเราเนี่ย
มามาหน้าบ้านมาหน้าบ้าน
มันไม่เอารถหนีไปไว้
ถึงปะมาหน้าบ้านถึงปะ
หมดแล้วมันไม่ลงมันไม่ลงที่เหลือมันไม่ลงไปเอาเอาคนอื่น
ดูดูดูศพตำรวจด้วยตรงนั้นสองคนหมอหมอจะชุบมันอะหมอสเกลดูอยู่
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
เอาคนที่อุ้มก่อน
ไปทำอย่างอื่นเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมดูให้
อยู่ในเมืองนะ
กายเกมแล้วนะกายเกมแล้วนะ
เล่หรือใครอ่ะ
ตอนนี้ถ้าอุ้มอยู่ในเมืองนะ
เมืองอ่ะถ้าเจอตำรวจบอกด้วยว่าเจอที่ไหนจะได้หลีกเลี่ยง
หมอตำรวจเซตสะพานค่ายทหารนะพี่หมอกับตำรวจ
ใคร ที่อุ้มอยู่ในโมไอในอุโมงค์เมื่อกี้ไปไหน
หมอหมอไอ้ตำรวจมาแล้วบ้านคันนึงตำรวจมาบ้านคันนึง
ตำรวจตำรวจมาแล้ว
ยิงดิพี่ยิง
ใครเจอตำรวจเจอหมอแจ้งเลยแจ้งชัดๆเลยว่าอยู่ไหนจะได้รู้จะได้หลีกเลี่ยง
รถเราขโมยมันได้ไหม
อุโมงค์ใต้โรงพยาบาลนะฟังฟังอุโมงค์ใต้โรงพยาบาลนะ
ไม่ต้องขึ้นร้านบ้านไป
เก่า
เขาจะมาชุบเพื่อนที่เดิมตรงเขาครับตรงเขา
ตอนนี้โฟกัสเคสอุ้มก่อนโฟกัสเคสอุ้ม
บอกบอกแล้วเด้อ
เขาตรงปั๊มมาช่วยดิ
พี่มา
ไปลงเขาปั๊มหน่อยเนี่ยเลยบ้านเราไปเนี่ยลงไปหน่อย
ปั๊มเลยบ้านเรามา
เลยบ้านเรามาขวามือ
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยคนของเราลงมาหน่อย
ยิงตลอดหน่อยพี่
พี่เข้าหน้าบ้านเลยนะพี่เดี๋ยวเขามาเอาศพ
รถพี่เบส
อยู่อยู่เฝ้าหน้าบ้านด้วยดิอย่าไปหมดดิ
อ๋อยิงมันตกรถดินั่นน่ะมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถน่ะ
คนคนมีรถอ่ะไปคนไม่มีรถอยู่นี่ก่อน
แทงตำรวจดิแทงตำรวจดิ
เออตอนนี้เจอตำรวจตรงไหนบ้างบอกได้ไหมคะเพราะว่าอุ้มอยู่อ่ะ
หน้าบ้านเราเยอะมากครับตอนนี้
บนเขาบนเขา
ไอ้ปั๊มเลยบ้านเราไปครับตำรวจปั๊มเลยบ้านเราไป
เมือง ใครเจอตำรวจ
รถตำรวจดีหลุดปะ
มีแต่ฮอนะมินี่แล้วก็มี ซี เจ็ด คันที่ที่สเกลดูอยู่
ตายแล้วเปล่า
อุ้ย
ตะวันตะวันมาเสาสี่หน่อยตะวัน
ไปลงไป
ใครโดนไล่อ่ะ
หนูโดนไล่กระลาดกลาง
มาบ้านวนมาบ้านได้เปล่า
วนมันอีกเจ็ดนาที
พี่ปืนขึ้นมาบนเขาหน่อยได้ปะปืนขึ้นมาบนเขาให้หน่อยดิคนนึง
หมอหมอหมอบ้านเรานะหมอบ้านเรา
มาบนเขาได้ไหมพี่
เนี่ย
ใครขึ้นบ้านแม่พี่มันขึ้นไปบ้านไม่ได้อ่ะพี่ใครขึ้นได้อ่ะ
กลับบ้านได้ป่ะมินี่
ลงมา
อาเธอร์พี่ขึ้นแล้วยังไง
หมอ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 ชุบตีได้ไหมเนี่ย
พี่
หมอชุดเกาะตีได้พี่หมอชุดเกาะตีได้
เขาเขาประกาศแล้วเขาประกาศแล้วเขาประกาศแล้ว
เขาประกาศแล้วพี่
ครับครับ
ตรงนี้มันไม่ใช่หน้าบ้านนี่ตรงเขาอ่ะ
ชุบได้ไงไฟมันยังไม่จบเลยมึงบอกมันดิ
หมอมาชุบอ่ะหมอมาชุบตำรวจอ่ะที่หนึ่งหน้าบ้านอ่ะ
แต่ขึ้นบ้านไม่ได้นะ
อ้าวรถกู
เพื่อน
หลุดตำรวจแล้วหลุดแล้ว
นะพี่กำลังจะไปแถวหน้าบ้าน
หลุดอยู่แถวตลาดกลางนะ
ฟังหนูได้ไหมอ่ะ
ตรงไหน
บ้านเข้าบ้านไม่ได้ไม่ใช่หรอขนม
เขาได้ห้าสิบเขาได้ห้าสิบ
ขับผ่านแล้วก็สกัดตำรวจให้หน่อย
เพื่อนใครอยู่หน้าบ้านสกัดให้หน่อย
กำลังไปนะกำลังไปใกล้
ครับครับโอเคโอเคโอเค
มีหมอมีหมอหมอจะชุบ
เออเออ
รถไกลไปไหนอะ
แค่น่ะ
ถึงห้าสิบเราจะกลับมาเข้าบ้านอีกรอบนึงนะโอเคเปล่า
ปืนเอาปืนเอาปืนเอา
เขาขึ้นแล้วขึ้นพอร์ตไปแล้วขึ้นพอร์ตไปแล้ว
ปืนปืนมายิงก่อนหน่อยพี่ลูกสอง
แอนทองรอเลยทองรอเดี๋ยวจะ
ได้พี่ได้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 
เฮ้ยน่าจะตาย
มันบัมฮอได้ป่ะพี่
ข้างบนข้างบนมาไฟหน่อยข้างบนมาไฟหน่อยพี่
ไม่ได้นะเขาไม่ให้บัม
บนเขาบนเขาไปช่วยเพื่อนไฟหน่อยครับบนเขาอ่ะ
โตพี่มายิงกดให้หน่อยดิ
ขับเข้ามา
ไม่ขึ้นหอนะไม่ขึ้นหอนะ
มายิงกดให้หน่อยบนเขาว่ามายิงกดให้หน่อย
กดอยู่ครับพี่
ปิวมันที่รถ
โหลหน้าบ้านได้ยินไหมน่ะเพื่อนบอกไปช่วยบนเขา
พี่พี่พี่ลงมาลงมาบัมรถบัมรถหน่อยบัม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 หน่อย
ไม่อยู่ใช่ปะ
ขึ้นไปเลย
ตายไหมเอาไม่ตาย
เอยพี่ใครมีปืนยิงสกัดตะร้อยผมหน่อยพี่
ที่ตายหรือเปล่า
ต้องร้อยเพื่อนนะ
ตายพี่ผมไม่ตายผมไม่ตาย
มึงเช็คมึงเช็คเพื่อนที่ใครตายบ้างมึงลองเช็คเพื่อนด้วย
ไม่ได้พี่เบสเขาขึ้นไม่ได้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 
อย่านะอย่านะ
ไม่ไม่เอา
อย่าขึ้นนะอย่าขึ้น
ห้าล้านนะขึ้นหออ่ะ
เกือบพี่
ครับกาย
พี่หนุ่มอยู่ไหนผม
เฮ้ยใจเย็นดิ
พี่หนุ่มอยู่หน้าบ้านพี่หนุ่มอยู่บ้าน
ทีละคน
พี่อยู่บนเขา
ต้องยิงแล้วต้องยิงแล้ว
ไม่ต้องยิงแล้วตัวเนี้ย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงพี่
เบิร์ดเอา
สองคนสองคนระวังไม้ระวังเนินระวังเนิน
หน้าหลังหน่อย
ไปซ้ำไปซ้ำไปไหม
ยัดไปยัดไปจะตายแล้วจะตาย
ซ้ำ
ตายแล้วตายแล้ว
หลบหลบหลบไหมหลบให้ขวานซ้ำไหม
ตั้มตั้มตั้มไปตั้ม
มีให้ช่วยตรงไหนอีกไหม
หอหลุดป้าเช็คดิ
มานะออมาหากูละเข้าบ้าน
เช็คแล้วไม่หลุดพี่ไม่หลุด
ได้
บ้านได้บ้านเขาได้บ้านมาบ้านได้
ก็จะมีเปิดกูดาวอ่ะ
มันหมดขดดาวแล้วมันหมดขดดาวแล้ว
น่าน่าจะต้องแทงนะมันมันซ้ำมันซ้ำไม่ร้อยพี่มันซ้ำไม่ร้อย
ศพศพที่อยู่บ้านน่าจะเออ
มันกดมันกดก่อนรัว
อ่าไม่งั้นก็ถือมีดรอ
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดเลยเล่นมีดเลย
ถ้าถ้ามันลุกปุ๊บตั้มออก
มาช่วยได้ป่ะเหมืองบนเลยตรงขุดขุดแร่ขุดหิน
ให้เดี๋ยวเล่นให้พี่เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
เลยให้มีดเลย
ไปช่วยไปช่วยหน่อยคันหนึ่งสองคันช่วยหน่อย
ไปช่วยนะ
ส่งไปช่วยเพื่อน
ตรงตรงขุดเหมือง
ทางคุณเมืองบนเหรอ
พี่ใช่ใช่ไอ้ขุดแร่ขุด
รถตลอดรถตลอด
โคขุดชาโค
หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
กำลังไปพี่มะยื้อไว้ยื้อไว้
ปั๊มปั๊มเมืองบนปั๊มเมืองบนมาเลย
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
ทางหลักนะ
ไหน
อยู่บ้านกาย
โอเล่มารับหน่อย
ไป
ชนหัว
เพื่อนหน้าบ้าน
หมอตั้งตัดไม้แล้ว
พี่
รออะไรชิบหาย
อยู่อุโมงค์นะพี่ผมอยู่อุโมงค์กำลังไปพี่
ตายแล้วพี่ตัดไม้แล้ว
เพื่อนเพื่อนส่วนไปนะเพื่อนส่วนไปนะ
เอาชน
พี่มะขับเลนไหนพี่มะ
หลักเลยเหี้ยตลอดลืมเลยมัน
เล่นซ้ายเล่นขวาเล่นซ้ายเล่นขวา
ปกติเลยฟังฟังเลยปกติเลย
โอเคโอเค
สิบคันเลยฟัง
อยู่แล้ว
ไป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 
เห็นแล้ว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 
เจอแล้วพี่เจอ
ลงบอมเลยได้ป่ะเถียได้ป่ะ
มามามาเวทาดอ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 สีเทาสีเทาพี่มาพี่มาสีเทา
ไปไปหลุดไปหลุดไปไปหลุดไป
ตัดไม้เยอะมากพี่ตัดไม้เยอะมาก มาตัดไม้ได้ไหมเพื่อนเยอะมาก
มึงชนมันก่อนเดี๋ยวมึงเอากูมึงชนมันก่อน
บัมอยู่บัมอยู่บัมอยู่พี่ไล่บัมอยู่
ตำรวจกลางวงแดงนะ
วงแดงนะมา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 พี่มามามาโฟกัสโฟกัสรถศพนะบัมอยู่บัมอยู่
กลางกูนะคันดำตรงกลางเลยตรงตรงกลางเลย
โฟกัสอยู่พี่มา
อยู่พี่พี่พี่มาเพจ
ม้าแตกม้าแตกแล้วน่ะ
ยัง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 
เตรียมเพจเลย
เดี๋ยวมันหล่นหล่นตัวหนึ่งนะ
ไฟตำรวจเลยที่
ดีมาดีมาดีมาดิ
ดันดันรถแดงมานี่ดันรถแดงมาดันรถแดงมารถอีก
ดันอยู่พี่ดันอยู่ดันอยู่
ขอหน่วยงานคืนแล้ว
มึงเอามันนี่มึงเอามันนี่ตัวเดียวตัวเดียว
บ้านปล่อยหมอนะหน้าบ้าน
เดียวนะ
ตรงนั้นไม่ใช่
โฟกัสกูก่อนโฟกัสกูก่อนโฟกัสกูก่อน
เอาไอ้ม้าก่อนเอาไอ้ม้าก่อน
ไหนพี่ตอนเนี้ย
ข้างล่างเลนดำอ่ะ
อยู่ตรงไอ้ที่ตัดไม้ครับตัดไม้ขึ้นมา
มาเร็วมาเร็ว
ตัดไม้จะบังแบบวนมาเลยมาเลย
พี่มาพี่มา
ดับรถดับมาเอาดิมากูดิ
มาพี่มารับหน่อยรับ
ดิมากูดิกูล้ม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 
เร็วเร็วเร็ว
ดีลงไป
เร็วเร็วเร็วลงมาเลยลงมาเลยเร็ว
ลงแล้ว
เล่นเลย
ไปเอาศพไปเอาศพ
เล่นดีมึงเล่นดีมึงเล่นดี
ผมได้ศพผมได้ศพผมได้ศพ
ไปดิเอาไป
ไปไปไป
รถเลยขึ้นรถเลย
ใครได้ศพไปเลย
จะตายเพราะรถชน
ได้ศพไปเลยได้ศพไปเลยได้ศพไปเลย
เจมเจมไปเจมเจมเจม
ขวาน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 
ครบหน่อยครบหน่อยถึงรถแล้ว
เจมก่อนมาเอาเจมก่อน
เอ้า
ถึงรถถึงรถแล้วครบหน่อยครับ
เจมอยู่ไหนเจม
ไหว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 พี่ผมรอผมขึ้นผมได้แน่ขึ้นรถผมอเวทาดอสีเทาอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปเลยรถผมไม่ได้ล็อก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่โรถข้างหลัง
ตำรวจเยอะมาดิ
รีเพื่อนด้วยมารีเพื่อนตำรวจรีเพื่อนรีเพื่อนหน่อย บี เอส รีเพื่อน
เราตอนนี้ตายแล้วครับ
เพื่อนเยอะๆเว้ย
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยอุ้มอุ้มศพเพื่อนแล้วก็รี
เปิดมิดไปมิดมิดเปิดไป
นะพี่ตลอดไป
กูวะ
พี่นมอยู่ไหน
เฮ้ยมึงขับรถกันดีๆหน่อยจะชนทำที่อะไรกันวะ
ตำรวจตำรวจตรงนี้ตรงหินหินก้อนใหญ่เนี่ย
ไปตัว
อะไรเอ้ยออกมาหน่อยออกไปเซตบ้านหน่อยโดน
ก่อน
มีที่ปลดไหมอ่ะ
มีเดี๋ยวกูไปมีมีมีเดี๋ยวกูไป
ดันมาช่วย
ไปตาย
ขึ้นมาช่วยเพื่อนบนเขาหน่อย
เพื่อนโดนซ้ำเร็วมาตัดให้หน่อยเร็ว
บุ๊ดบุ๊ดบุ๊ดเข้าไปบุ๊ดเข้าไป
มากดน้ำบิ๊กหน่อย
เฮ้ยมาช่วยหน่อย
ปืนปืนขึ้นมาบนเขานี่ปืนขึ้นมาบนเขาปืน
วอลให้ได้ผมวอลให้ได้
โอ้กูว่าเกมไอ้เหี้ยกูว่าเกม
ศพที่มันตกมาให้หนู
มึงฟังไอ้นี่ก่อน
ว่าไงว่า
แต่นี้เดียวแล้ว
รถตุนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกลับมาเอาคุณแดงแล้ว
อยู่ไหน
มามึงมึงนี่กูต้อมรอกูต้อมรอมิงมิงมิงมามามามึงมึงโคไปมิงหน่อยตรงกลางตรงกลางตรงกลางไปเลยมึงมาไอ้ตั้มมึงมาตั้มตั้มมึงมา
ล้มผมล้ม
กูได้เลยกูได้เลยกูได้ตามตามตามเอามาตาม
แป๊บนึงไอ้มิกออกไปมิก
อยู่บางอยู่บางอยู่ขึ้นรถอะไรก็ได้อะพี่รถอะไรก็ได้อะ
ตลอมายัง
หอตกหอตกหอตก
ตัวเราเพิ่มตัวเราเพิ่ม
ตัวร่วงตัวเราร่วงไอ้จัดตัวเราร่วง
หอล่วงหอล่วง
ล่วงแล้วหอล่วงแล้ว
ไหนอีกหมดยังตรงไหนอีก
หลุดนะมีศพหลุดนะ
รถกูอยู่นี่
ตรงป้ายหน่อยให้ตรงป้าย
ตรงร้านนะพี่ตรงตรงที่จอดรถพี่ตลออยู่อยู่ตลอกดผมอยู่พี่มันจะแดกพี่มันจะแดก
ป่ามึงมึงมาบ้านได้ป่ะมึงมาบ้าน
เพื่อนเลย
ขอขอคนมึงมาบ้าน
ขับรถอยู่รถเอารถไปชนเอารถไปชน
ตลอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่บังให้เดี๋ยวไล่บังให้
หน่อยตลอเนี่ย
หมอตามกูคันนึงหมอตามกูคันนึงมาหน่อย
คาบนหลังคาบนหลังคาเนี่ยขวามืออ่ะ
พี่อยู่ไหนอยู่ไหนศพอยู่ไหนศพอยู่ไหนได้รถหลุดตลอมา
มาแล้วกูมาแล้วกูออกมาแล้ว
โอเคไม่ไม่ได้รถหลุดตลอมานั่นเอาไหม
ผมโดนแล้ว
มีใครมีที่ปลดปะ
มีเองอยู่ไหน
นี่อยู่อยู่ตรงลานลานเนี่ยพี่ลาน
หมอหมอหมอมึงมึงมึงชนดิมึงกักไว้ดิมึงกักรถหมอดิมึงกักรถหมอดิ
เฮ้ยมึงมาช่วยเพื่อนก่อนดิเฮ้ย
ปลดปลดให้หน่อยพี่
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยจะถึงบ้านแล้วมาหน่อยสะพานความแล้ว
โดนละเยอะโดนละเยอะ
ไปบ้านเลยไปบ้านไปบ้าน
ใครที่ไม่ทำเหี้ยอะไรมาบ้านดิเฮ้ย
ศพหลุดนะด้านล่างอ่ะ
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมดึงไม่ไม่เดี๋ยว
วงแดงนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผม
ห้ามห่อนะวงแดง
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้มได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
มีรถใครมีรถให้กลับด้วย
มาในบ้านมึงเอาดิ
เอารถมารับหน่อยโอนเลย
ไปด้วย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 ใครมา
หมอเข้ามาแล้วตลอเข้ามาเลย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
วนกลับนะวนกลับนะ
เออกูกำลังถึงบ้านเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องวนกลับมึงเข้าบ้านไปเลยมึงเข้าบ้านไปมา
มันเยอะมันเยอะพี่มันห้า
บ้านบ้านบ้านเยอะ มาดิ
ตอนตอนนี้กำลังจะกลับตอนนี้จะไปบ้านแล้วเนี่ย
ต้องรีบมาพี่อยู่หน้าบ้านเนี่ย
จะไป
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วกูจะถึงแล้ว
เพื่อนมารับแล้วไอ้นี่มารับอ่ะไอ้มีเพื่อนเหลืออยู่รับมาเลยเพื่อน
ยิงยิงเขาไปดิยิงเขาไปดิยิงเขาไป
เพื่อนเราใครวิ่ง
มีใครยังอยู่ตรงนั้นมั่งมีใครยังอยู่ตรงในวงแดงมั่ง
จี ดี บี คือ จี ดี บี
กูติดกูติด
จี ดี บี
โดนยิงพี่ผมโดนยิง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 
มาช่วยดิมาช่วยดิ
แล้วถึงแล้ว
เอาโล่มาโล่มาดิที่บ้าน
มามามา
เฮ้ยตลอดล่วงตลอดล่วง
สวยสวยหมดเลย
มิกมิกมิกกูยิงอยู่มิกออกมา
ไม่ไม่ศพศพเทรดเทรดมาขึ้นรถตลอผมได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
บ้านนี้ไอ้เหี้ยมึงฟังนี่
กูยิงอยู่เร็วๆไอ้สัตว์เร็วๆไอ้เหี้ยช้าจ้า
พี่
แล้วไปถึงแล้ว
ไอ้ควายรู้บ้านดิเหี้ย
แล้วเฮิบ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 ถึงแล้ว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 
เร็ว
ของสุดท้ายเพื่อนของสุดท้ายมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันชุบแล้ว
ไอ้เหี้ยหมอชุบเร็วพี่
มึงชุบมันชุบ
ลงบ้านมันหนีลงบ้าน
หมออยู่หมออยู่หน้าบ้านสองคนหมอหน้าบ้านสองคนเอาดิ
ไปบ้านไปบ้าน
หมอหน้าบ้านสองคนดิเอาดิหมอในบ้านคนหนึ่งเอาดิสวย
ในบ้านในบ้านสวย
ช่วยเพื่อนด้วยมึงช่วยเพื่อนด้วย
รีเพื่อน
เอามาเก็บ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 หมอสวยสวย
ลุกดิพี่พี่หมอเผา
มันหนีลงนะ
เผารถ
เหี้ยมันเป็นเหี้ยเลย
หมอ
ทำไมมันชุบเร็วจังอ่ะ
พี่เบสออกพี่เบสออกออก
ชิบหายตกแมป
นาทีเดียวเอง
หน้าบ้านพี่ตลอดหน้าบ้านคนนึง
หน้าบ้านหนึ่งคนมาช่วยเพื่อนมาช่วยไอ้เธอหน่อย
อ่ะกูมา
ตรงประตูตรงประตูตรงประตูว่าประตูหน้าบ้านเราอะ
ในบ้านพี่ข้างในบ้านตลอดคนนึงผมเล่นให้
มันเผารถหมดเลยตำรวจกับหมอ
มึงมันมีศพพีทีในบ้านปะ
ไม่มีพี่มันมัน
หลังบ้าน
เป็นนาทีเดียวไอ้สัตว์
อยู่หลังบ้าน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ชุบเหรอพี่
ไปแล้ว
ว่ายน้ำ
มันว่ายน้ำมันว่ายน้ำอยู่มันว่ายน้ำอยู่มาดิมาดิ
ตกน้ำเพื่อนว่ายน้ำอยู่เนี่ย
ทีมันว่ายน้ำอยู่เนี่ย
มันว่ายน้ำอยู่บ้านไปเอามันดิแล้วไอ้มันไม่มีวงแดงห่อได้
เอ้ยปล่อยเหอะมันว่ายไปไกลละดีกว่าพี่ว่า
เอ้ยใครเอารถหลุดไม่ต้องเปิดหวอนะดูยาก
อยู่ข้างหลังอ่ะรอด้วยดิหลังบ้านเราอ่ะ
มันไม่มีแต่
ไม่มึงฟังกูมึงกลับไปวงแดงตะกี้มันมีพีทีตายอยู่กลับไปห่อมัน
โฟกัสเลยวงแดงเมื่อกี้ว่าผมไม่เข้าใจมันโฟกัสเลยว่าวงแดง
หมดแล้วมันกลับมาหมดแล้วเมื่อกี้แต่มันไม่ทัน
เมื่อกี้มันโฟกัสวงแดงหมดเลย
ไม่อ่ามะ
แค่นาทีเดียวนะเว้ย
ไม่มันโฟกัสวงแดงใช่ไหมมันมันไม่โฟกัสไม่ได้เว้ยตำรวจมันไล่แดกพวกเราอ่ะเราเสียคนนะถ้าเราไอ้นั่นอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าใครล้มจับเลยใครล้มจับเลยจับเลย
มันมันต้องเอาตำรวจให้หมดก่อนถึงจะออกได้
สวย
เพื่อนเราก็เสียหมดอ่ะ
ฮัลโหลครับทุกคนแม็กลาเรนแม็กลาเรนเจ็ดสองศูนย์อะสีดำอะของของพีทีนะ
ทอนทอนเอาไปเลยทอน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมอะ
กูจะหายแล้วกูจะหายแล้วไม่ต้องห่วง
หกวัน
ใช่มันมีคนอุ้มอยู่มันมีโออยู่
พี่เลียวเทรดรถได้นะผมได้รถตลอมาพี่
ไม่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 อยู่ไหน
นะแป๊บนึงแป๊บนึงกูถามก่อนเข้าบ้านได้ไหมตอนเนี้ย
ได้
ได้ได้
เข้าได้ก็ซ่อมบ้านให้เข้าบ้านไปดิเฮีย
หมอหมอไม่ประกาศถือไว้นี่
เขามึงก็เข้าบ้านดิเข้าไปจบแค่นั้น
เออแล้วของกูเออแล้วของกูเออแล้ว
ศพมันหายไปแล้ว
ใครอีกไหม
นี่ห่อได้ไหม
เช็ครถหลุดตลอดดิเช็คเช็คดิ
พี่ม้าพี่ม้ารอรอสี่นาทีพี่รอ
พี่ฟินิกพี่ฟินิกพี่ฟินิก
ถ่ายลงเลยนะใครได้รถหลุดตำรวจอ่ะ
ผมผมกลับไฟเดิมไปดูไฟเดิมนะพี่ถ้ามันมีอยู่
เขาบนเขามาเอาห่อดิมาห่อดิ
ฮัลโหลเงียบก่อนตอนนี้มีใครอุ้มอยู่ไหม
ผมอุ้มอยู่ศพศพพีที
ที่ไหนที่ไหน
หน้าบ้านเนี่ยวิ่งมาหน้าบ้านแล้วเนี่ย
เข้าไปในบ้าน
ขอโทษขอโทษ
พีทีเอาเข้าไปในบ้านเลย
ตำรวจไปเลยก็ได้นะไอ้ไอ้ศพนั้น
พี่ผมมีรถหลุดตลอดเนี่ยมันอุ้มได้นะ
ไอชี้ไอชี้อุ้มไปดิ